หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนาเพื่อชาติ
เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลเอกนำพลคงพันธ์ ที่ปรึกษาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หัวหน้าชุดตรวจผลการปฏิบัติงาน ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ประจำปีงบประมาณ 2567 ของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และช.พัฒนา สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ พื้นที่การปฏิบัติงานจังหวัดตราด กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยพัฒนาการที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาหน่วยพัฒนาการที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการโครงการปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยาง CapeSeal กว้าง 5 เมตรไม่มีไหลทางประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 75% ณ พื้นที่ของบ้านโนนหมากมุ่นตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
น ทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีรวมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง